พรุ่งนี้ท่านใดอยากจะร่วมกิจกรรมแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายภาพกับควายเผือกสามารถแต่งกายในธีมงานสีชมพูมาร่วมงานได้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแนะนำควายที่ยืนอยู่ด้านหน้าคร่าวๆให้กับพี่น้องเราได้รู้จักคร่าวๆนะครับทีมงานควายแคระนะครับแม่จันฉายกับน้องเมฆขลานะครับจากแลนาฟาร์มแลนากาแฟตัวถัดมานะครับก็คือเจ้า เพทายนะครับเป็นทายาทของพ่อทองอุดรนะครับและตัวที่น้องผู้หญิงขึ้นหลังอยู่ตรงนี้ก็คือเจ้ามนแคนเป็นสุดยอดพ่อพันธุ์หนุ่มดาวรุ่งอีกหนึ่งตัวและตามมาด้วยนะครับที่จับสองคนอยู่ตรงนี้ก็คือเจ้าดาวอุดรนะครับทายาทของพ่อซูโม่นะครับซูโม่เป็นลูกของพ่อเพชรอุดรนะครับที่เป็นควายที่มีลักษณะ อัตลักษณ์ควายไทยที่ชัดเจนตามมาด้วยนะครับอีกหนุ่มหล่อที่จับควายอยู่ตรงนี้นะครับเขากลางๆตัวนี้ก็คือเจ้าบุญจันทร์ทายาทของพ่อบิ๊กบอสนะครับจากจากทางวันชัยฟาร์มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีและตามมาด้วยเจ้าเทพทองคำนะครับจากทาง พี เอส The Best Run อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ และตัวต่อมาก็คือเจ้า